มื้อเย็นเป็นอะไรที่เสียงแตกนะครับ มีทั้งบอกว่ากินตามปกติ กินได้แต่กินน้อยๆ หรือว่าอดแบบพระป่า อดแบบ fasting อดแบบคีโตน มันก็คาใจนะครับ ผมเลยตัดสินให้เลยว่าควรกินมื้อเย็นอย่างที่เราต้องการดีกว่า ด้วยเหตุผล สาม ข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ร่างกายไม่รู้จักมื้ออาหาร แนวคิดที่บอกว่าตอนเย็นกินน้อยๆพอ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ หรือว่ากินสลัดผักพอ หรือว่าอดไปเลย เพราะว่าถ้ากินแล้วนอนเนี่ย กินแล้วมันก็อ้วนเปล่าๆ แนวคิดแบบนี้มันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ เพราะมองว่าอาหารมันคือสิ่งที่ให้พลังงานกับร่างกาย แล้วก็ร่างกายมันต้องการอาหารเมื่อต้องการใช้พลังงาน ในความเป็นจริงนะครับ ร่างกายไม่ซีเรียสเรื่องพลังงานจากอาหารเลยครับ เพราะว่าร่างกายสามารถใช้อะไรก็ได้ที่มันมีอยู่ในร่างกายมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันโปรตีนน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย ร่างกายมันมีสะสมไว้ตลอดนะครับ ถึงไม่ได้กินเนี่ย ร่างกายมันก็จะเอามาใช้เป็นพลังงานได้อยู่แล้ว จริงๆแล้วนะครับว่าร่างกายมันไม่รู้หรอกครับว่าพลังงานหรือว่าแคลอรี่จากอาหารน่ะมันคืออะไรนะครับ ร่างกายรู้จักแค่สารอาหารนะครับ ก็พวกแป้งโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุร่างกายก็จะมีวิธีการต่างๆนะครับ ที่จะปรับตัวเอามาใช้งานให้มันเป็นไปตามที่เรากินเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับการกินมื้อเย็นน่ะร่างกายมันก็นำสารอาหารไปใช้ตามปกติเหมือนกับกินอาหารมื้ออื่นๆนั่นแหละครับ ร่างกายไม่รู้จักหรอกครับว่ามื้ออาหารมันคืออะไร มีอะไรเข้ามาร่างกายก็เอาไปใช้เฉยๆนะครับ จะกินแล้วอ้วนไม่อ้วนก็อยู่ที่ปริมาณอาหารที่เรากินใน สาม วัน เจ็ด วันมาเทกรองรวมกันมากกว่าครับ ข้อสอง มื้อเย็นป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หลายคนที่ไม่กล้ากินมื้อเย็นก็เพราะกังวลว่าจะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูง เพราะกินแล้วนอนไม่ได้เอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงาน พอน้ำตาลในเลือดมันสูงแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไขมันสะสม แต่ความจริงก็คือว่าน้ำตาลไม่ได้เปลี่ยนเป็นไขมันง่ายๆนะครับ เพราะน้ำตาลในเลือดส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกอินซูลินดักจับไปเป็นพลังงาน อีกส่วนหนึ่งก็จะถูกเก็บสะสมไว้ในตับในรูปแบบของไกลโคเจนนะครับ ไกลโคเจนมันก็จะค่อยๆสลายตัวเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเรื่อยๆนะครับ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้มันคงที่ตลอดเวลา แต่ว่าไกลโคเจนมันสะสมน้ำตาลไม่ได้มากนะครับ สักครึ่งวันเนี่ยมันก็เกือบหมดละ วันหนึ่งมันก็หมดละถ้าเราไม่กินอะไรเข้าไป ดังนั้นนะครับ หลังจากที่เราใช้ร่างกายทำงานหรือว่าออกกำลังกายจนถึงเย็นแล้วเนี่ย ร่างกายมันก็จะเหนื่อยล้าใช้อาหารไปหมดแล้วใช่ไหม ไกลโคเจนมันก็จะถูกใช้เกือบหมดแล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่กินข้าวเย็นตอนนี้ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีน้ำตาลจากอาหารเข้ามาเติมในเลือดของเรานะครับ ร่างกายก็จะต้องสร้างกลูโคสขึ้นมาเองนะครับ จากสิ่งที่มันไม่ใช่น้ำตาลนะครับ ที่เรียกว่าการสร้างกลูโคสใหม่ เรียกว่ากระบวนการกลูโคนีโอเจเนซิสนะครับ มันก็คือการสลายกล้ามเนื้อมาเป็นกรดอะมิโน แล้วตับก็จะดัดแปลงกรดอะมิโนเป็นกลูโคสแทนนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามันก็คือการเอากล้ามเนื้อมาแทนที่อาหารนะครับ ถ้าเราไม่กินอาหารเข้าไป มันก็จะทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อในที่สุด ข้อสาม อาหารเย็นช่วยฟื้นฟูร่างกายตอนหลับ อย่างที่บอกนะครับว่าร่างกายไม่สนใจพลังงานจากอาหาร แต่ต้องการสารอาหาร ดังนั้นการที่บอกว่านอนแล้วมันใช้แคลอรี่น้อย มันเลยกินแคลอรี่น้อยๆก็พอหรือว่าอดไปเลยก็ได้ อันนี้ผิดแน่นอนครับ เพราะว่าการนอนหลับเนี่ยมันต่างกับการสลบนะครับ ถึงจะหลับเนี่ยร่างกายมันก็ยังทำงานตามปกตินะครับ ถึงจะไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเยอะ แต่ก็ต้องมีกระบวนการฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายนะครับ สมองก็ยังทำงานตามปกติเหมือนเดิมนะครับ สมองคนเราอะมันใช้พลังงานจากน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เยอะด้วย เราจึงต้องกินมื้อเย็นเพื่อเติมไกลโคเจนให้เพียงพอจนถึงเช้านะครับ ส่วนการซ่อมแซมฟื้นฟูส่วนที่สึกหรออ่ะ มันก็ต้องใช้โปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุสารอาหารต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามื้อเย็นเรากินไม่ถึงกินไม่พอนะครับ พอเราหลับเนี่ย ร่างกายจะเอาวัตถุดิบอะไรไปฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายครับ มันก็เหมือนมีช่างก่อสร้างแต่ไม่มีอิฐหินปูนทรายอ่ะ มันก็สร้างบ้านไม่ได้นะครับ